สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณ Krupingpong อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณ Krupingpong จะมาสอนในเรื่องหลักและวิธีปฏิบัตินาฏศิลป์ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การสักการะบูชาครูนะคะ ก็คือพระพจน์ฤาษีหรือนักเรียนเรียกสั้นๆว่าพ่อแก่นั่นเอง เป็นการขอพรนะคะ เพื่อปฏิบัติกิจกรรมให้ผ่านลุล่วงไปด้วยดี มีหลักและวิธีปฏิบัติดังนี้ คือ การกราบนะคะ ก็คือให้นักเรียนนั่งพับเพียบ เอามือทั้งสองข้างนะคะ วางไว้ที่ตัก เสร็จแล้วนักเรียนใช้มือซ้ายวางไปที่พื้นก่อน ต่อด้วยมือขวาแล้วก้มศีรษะลง กราบหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ต้องแบมือค่ะ แล้วก็เงยหน้าขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักและวิธีปฏิบัติ ทางนาฏศิลป์แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนักเรียน จะมาเรียนรู้ในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่า
คลิปต่อไปนะคะ ครูจะสอนในเรื่องของภาษาท่าและนาฏยศัพท์นะคะ เชิญรับชมเลยค่ะ
จีบคว่ำ จีบหงาย จีบปรกข้าง จีบปรกหน้า จีบส่งหลัง ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง จีบล่อแก้ว ประเท้า ยกเท้า ก้าวข้าง กระทุ้งเท้าพร้อมกระดกเท้า และย่ำเท้าค่ะ
มาดูเรื่องของภาษาท่า ภาษาท่าง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันสามารถเอามาใช้ได้นะคะ อย่างเช่นท่ายิ้ม เวลาเรายิ้ม ธรรมดาทั่วไปเรายิ้มไงคะ ยิ้ม ยิ้มนะคะ แต่ว่าทางนาฏศิลป์ไทยท่ายิ้มทำให้สวยขึ้นนะคะ วันนี้ครูจะสอนแบบตัวนางไปก่อนนะคะ ก็คือ อ่าลองปฏิบัติตามนะคะ ท่ายิ้มจีบเข้าที่ป ท่าโกรธ ร้องไห้ เสียใจ ใหญ่โต มโหฬาร สวยงาม เลิศวิไล นะคะ วันนี้เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาลองทำท่าประกอบเพลงตามครูกันนะคะ ว่านักเรียนจะปฏิบัติได้ไหม ติดตามค่ะ
ท่ารำประจำชาติไทย สวยวิไลชาติใดจะปาน สืบทอดกันมาช้านาน สืบทอดกันมาช้านาน โลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทย จีบง่ายอายไปจีบความตั้งวงลงตำหล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาศงามตา ดูวิไลวิลาศงามตา ท่ารำประจำชาติไทย สวยวิไลชาติใดจะปาน สืบทอดกันมาช้านาน สืบทอดกันมาช้านาน โลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทย จีบง่ายอายไปจีบความตั้งวงลงตำหล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาศงามตา ดูวิไลวิลาศงามตา
เป็นยังไงบ้างคะได้ชมคลิปวิดีโอของครูไปแล้วนะคะ ในเรื่องของภาษาท่าและนาฏยศัพท์ นักเรียนคนไหนทำได้แล้วสามารถส่งคลิปมาที่ Facebook เพจ Krupingpong ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณ Krupingpong ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย